Herman Herman guitar กีตาร์แบรนด์ไทย คุณภาพสากล เป็นกระดูก มันจะมีวิญญาณติดมาด้วยไหมพี่จิม ตอนที่พี่จิมเอาเจ้ากระดูกพวกนี้มาทำ nut saddle เนี่ย พี่จิมได้ทำพิธีขอขมา กราบสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมที่รับชมและติดตามลองให้รู้ by น้าปูนะครับ เสลดเยอะช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินน้ำยังยังไม่ได้เป็นโควิดนะ ยังรอดรอดทุก season พบกับน้าปูอีกครั้งนะครับผมกับการรีวิวเครื่องดนตรีเนาะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือว่าอ c เซสซอรีต่างๆนะครับ วันนี้ พรีเมียมพรีเมียมอีกแล้วพรีเมียมอีกแล้ว เห็นหน้าตาอย่างนี้หลายๆคนอ๋อทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเขาคือ Herman guitar กีตาร์แบรนด์ไทยที่คุณภาพเทียบเท่าระดับมาตรฐานสากล บางทีเลยสากลอีกไปนู่นเลยสากลโลกเลย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมได้รับความอนุเคราะห์ต้องต้องพูดแบบนี้เลย เพราะว่าเจ้า Herman guitar ตัวนี้ Herman แปดร้อย นะครับ เป็นการส่งมอบมาให้เลย จากร้าน Herman guitar โดยพี่ชายสุดหล่อนะครับผมพี่จิมอะคูสติกไทย หรือว่าพี่จิมอะคูสติกไทยก็พี่จิมอะคูสติกไทยแหละไม่รู้จะพูดซ้ำทำไม สืบเนื่องจากว่าเพื่อนๆน่าจะจำกันได้เนาะที่น้าปูเคยได้รีวิวเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับเป็น Herman หกร้อย ที่พี่จิมได้ส่งมาให้น้าปูได้ทดสอบใช้แล้วก็น้าปูก็ตัดสินใจยึด <laughs> ไม่ส่งคืน เก็บไว้เลยนะฮะตัวนี้ กลับไปดูกันได้นะครับผมในคลิปรีวิว Herman guitar นะฮะตัวนี้ Herman หกร้อย น้าปูก็ใช้เจ้าตัวนี้เล่นบ่อยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิวอุปกรณ์ต่างๆ ไมโครโฟน รีวิวเอฟเฟกต์รีวิวนู่นรีวิวนี่รีวิวนั่น แล้วก็มีคลิปสอนด้วยที่น้าปูได้เอาไปทำเนาะพี่จิมก็นั่งดูแล้วก็มีความรู้สึกว่า โอ้เห็นน้าปูเล่น Herman หกร้อยบ่อยๆ น่าจะเบื่อ เป็นเป็นเหตุผลที่น่ารักน่าชังมาก ก็เลยเซอร์ไพรส์น้าปูโดยผ่านทางพี่อู๋ธนทรแล้วก็น้องเก๋ากรวิวันจำพี่อู๋ได้ใช่ไหมพี่อู๋เคยมานั่งรีวิวกับเราด้วยนะครับหัวใจกระดาษ ส่งไปทางพี่อู๋แล้วก็บอกว่า ให้ให้เซอร์ไพรส์น้าปูนะเพราะว่าส่งมาทางน้าปูเองเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์ซึ่งเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วพี่จิมพี่อู๋เกือบยึดแล้ว
นี่ครับ ขอบคุณมากครับพี่จิมครับ นี่ครับ Herman guitar มาถึงมือผมอีกหนึ่งตัวครับ ของไม่ดีไง
การกฎหมายได้ไหม
ยังไงนะ
<laughs> ของของเราไม่เป็นของของเราอะครับ
ชื่อเขาส่งมาถึงเราอะเนาะ
ใช่ แต่ผมจะส่งให้ครูปูรีวิวก่อน เพราะครูปูเขาดังก่อนเรื่องนี้เขาดัง มีหลายตัวหลายคนก็เป็นเลียนแบบครูปูไง
อุ๊ย <chuckles> อุ๊ย
<laughs> ทัวร์ลง
<chuckles>
จะยึดของเรานะครับผมแล้วก็ไม่เอามาให้เองเลยนะให้น้องเก๋าขนใส่รถมาแล้วก็ให้น้าปูลงไปขนน้าปูก็โหอดใจไม่ไหวจริงวันนั้นก็เลยแกะคือ
รู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆคือก่อนหน้านี้ พี่จิมก็ให้ Herman หกร้อยมาตัวหนึ่งแล้ว เราก็ เราก็โอเคอะเราชอบอะเป็นกีตาร์ที่ช่วงหลังเราหยิบมาเล่นบ่อยมาก เห็นว่าในคงในคลิปเนี่ยพวกคลิปส่งคลิปสอนเนี่ย เราก็ทำบ่อยมากพอเก๋าบอกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์มาให้ คือในหัวเราอะเราก็คิดถึงไม่ได้คิดถึงแบรนด์นี้เนี่ยนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราได้มาแล้ว คือไม่ใช่ว่าเราตกซับนะ
อ่ะจะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้อ่ะแกะไปด้วยแกะไปด้วยจะได้รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรส่งหกร้อยมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า
ไม่มั้ง
อ่า
<laughs> คืออย่างนี้
อ่า
คำแรกที่เราถามพี่จิมก็คำเดียวกับน้าแหละว่าแบบ
เพื่อ
ฮะเพื่อ <laughs> จะส่งมาทำไมอีกรักกันเหลือเกิน
อืม
ก็ด้วยความที่น้าบอกไปเมื่อกี้แหละว่าน้าใช้หกร้อยบ่อย ไม่ว่าจะคลิปสอนหรืออะไรก็ตามใช่ไหมคะ
อืม ใช่
พี่จิมก็เลยอยากให้ตัวเนี้ย
คลิป
เพื่อที่จะได้ ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
อืม ให้ไม่เบื่อ จับหกร้อยบ่อย เดี๋ยวเบื่อ ก็เลยให้ตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งจะได้ไม่เบื่อ แค่นั้นเอง
มันใช่เหรอพี่
อ่ะเปิดก่อนว่ารุ่นอะไรมา ได้หกร้อยแม็กอีกอันหนึ่งนี่ฮาเลยนะ
คือแล้วส่งมาทางพี่อู๋
ใช่
ใจกระดาษ
<laughs> รุ่นอะไรคะ
อ๋อ คราวนี้กระเป๋าเป็น เป็นเคส Herman guitar เลยไม่ใช่ prototype แล้วก็คือเป็นรุ่นที่มีวางจำหน่าย
ใช
เพราะตัวที่แล้วเราได้มาเป็น
่
prototype เป็นตัวที่แบบว่า
เป็นต้นแบบ
เออเป็นต้นแบบแต่อันนี้คือแบบเฮ้ยโอ้โห เจ๋งอ่ะ
คิดในใจไหมว่าจะเป็นรุ่นไหน
ไม่คิด
<laughs> พูดตื้นตันพูดไม่ออก
เออไม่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 ได้คิดไม่ได้คาดหวังว่าเออจะจะต้องได้อะไรที่แบบว่า ยิ่งใหญ่หรือว่ามากมายใดๆแล้วเพราะว่าเราเปิดผิดด้านด้วย
<laughs> หลกหลกหลก
บอกเลยว่า คือ กีตาร์ตอนเนี้ยทรงที่มีอยู่ที่ตอนเนี้ยเป็นทรงเดียวกันหมดเลยทั้งบ้าน ได้ทรงนี้มาเนี่ย
แน่แหละ
Dreadnought Dreadnought คือแบบว่า เป็นทรง
นี่แหละค่ะที่พี่จิมบอกว่าเห็นถือตัวนั้นบ่อยก็กลัวจะเบื่อ
Herman แปดร้อย ครับผม
ก็เลยส่งตัวนี้มาให้
แล้วไม่ได้มาแค่กีตาร์ด้วยครับผม
ของฉันหรือเปล่านะของฉันหรือเปล่า
เพราะเขารู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเช็ดเขาเลยให้ผ้าพื้นนี้มาด้วยซึ่ง เนี่ยเห็นแกลงในเพจแล้วอยากได้มากไอ้คันจะ ยกหูโทรไปขอก็จะดู <laughs> ตกซับไงก็ไม่รู้ เป็นผ้าเนื้อดีที่แบบว่าสามารถเช็ดแล้วแบบ
เขาแบ่งกันหรือเปล่าผ้าเป็นของพี่อู๋กับฉันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คือเช็ดแล้วไม่เป็นขุยอ่ะ เออไม่เป็นขุยอ่ะคือแบบเจ๋งมากอ่ะ ยังยังอีกยังไม่หมดอีก
เฮ้ยอะไรอ่ะมาเยอะแยะอย่างเงี้ย
กำลังจะกดสั่งซื้อเลย สาย D'Addario เอ็กซ์ เอส กำลังจะกดสั่งซื้อเลยชุดนี้ห้าร้อยกว่าบาทแล้วก็ pick Herman จิมครับ
เอามา
รับกราบเป็นจางครับประดิษฐ์จาก กราบขอบพระคุณมากครับพี่จิมครับผม
<laughs> อีกนิดนึงร้องไห้แล้วอ่ะ
นั่นแหละครับผมเป็นที่มาที่ไปของเจ้า Herman แปดร้อย ตัวนี้นะฮะ โอเคเรามาดูกันคร่าวๆดีกว่าว่าสเปคโดยทั่วไปเขาเป็นยังไงเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้พรีเมียมอยู่แล้วฮะ Herman นี่พรีเมียมพรีเมียมเนี่ยแค่ดูแค่นี้สวยสวยแล้วเออไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องพูดมากสวยนะครับผม Roses เนี่ยโอ้โหเป็นเรียกว่า abalone แล้วก็มีซ้อนเป็น layer รวมกันแล้วก็เป็น abalone binding เห็นไหมเดินขอบสวยงามเป็น abalone แวววาววุบแวบวุบแวบเกรดพรีเมียมเลยนะ nut saddle nut saddle เนี่ยเป็นกระดูกหรือว่าเป็น bone ถ้าภาษาอังกฤษภาษาทางการนะ เป็นกระดูก มันจะมีวิญญาณติดมาด้วยไหมพี่จิม ตอนที่พี่จิมเอาเจ้ากระดูกพวกนี้มาทำ nut saddle เนี่ยพี่จิมได้ทำพิธีขอขมาเขาไหม ไม่น่าเลยพี่จิมบอกกูไม่น่าส่งให้มันเลย <laughs> ขอคืนได้ไหมไม่ให้คืน <laughs> ไม้ top นะครับหรือว่าไม้หน้าเนี่ยเป็น top solid Sitka spruce โอ้โห top solid Sitka spruce นะคุณต้นมันเป็นยังไงไม่ต้องมาสนใจหรอกเอาเป็นว่ามองดูแล้วสวยชิบหายเลย <laughs> back นะครับผม back ก็คือด้านหลัง side นะครับด้านข้างตรงนี้เป็น layer Indian Rosewood คำว่า layer Indian Rosewood ของ Herman Guitar เป็นยังไงคือเขาอย่างนี้ อันนี้จริงจังนะวิชาการเขาจะใช้ไม้สามชิ้นประกบกันโดยไม้แผ่นตรงกลางเนี่ยจะเป็นไม้แท้นะครับผมส่วนไอ ชั้นชั้นล่างกับชั้นบนเนี่ยจะเป็น layer Indian Rosewood truss hole หรือว่าเหล็กขันคอตรงเนี้ยปกติกีตาร์ทั่วไปนะกีตาร์ทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเหล็ก ชิ้นเดียวชิ้นเดียวดามคอไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ปรับแต่งไขคอหรือว่าป้องกันไม่ให้คอโก่งคองอแต่ว่า Herman Guitar พิเศษกว่านั้นครับผมเป็นมีไฟเบอร์คาร์บอนอีกสองชิ้นประกบกันอยู่ไม่รู้นะปูพูดถูกหรือเปล่านะ <laughs> ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Herman บางทีเราก็โม้ไปเรื่อย มั่วชั่วชิบหายเลยนะครับผมแล้วก็อะไรอีกอ่ะลูกบิดเช่นเคยครับผมลูกบิดเนี่ยทาง Herman Guitar เนี่ยบอกว่าอัตราทดของมันเนี่ย หนึ่งต่อยี่สิบ แปลว่าอะไร แปลว่ามีความละเอียดสูงในการตั้งสาย ด้วยความที่อัตราทดมันสูงขนาดนี้นอกจากมันจะทำให้เราตั้งสายง่ายมีความละเอียดสูงแล้ว เวลาที่เราหมุนเราบิดอะฮะ มันจะนิ่มมือคือไม่ฝืดไม่แข็งอะไรอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างสั้นอย่างซี่เลยนะครับสวม หายใจจะไม่ทันแล้วพูดเยอะเหลือเกิน ส่วนหมุดพินตรงนี้นะครับเป็นไม้อันนี้นะปูไม่แน่ใจว่าเรียกไม้อะไรเนาะอ่ะดูซับไตเติลตามแล้วกันนะครับผม bracing การประกอบข้างในตรงนี้เขาบอกว่าเป็นลักษณะของตัว X อืมซึ่งขยับเจ้า bracing เนี่ยเจ้าไม้ตัวนี้ขึ้นมาข้างหน้านิดนึงเพื่อให้ไม้แผ่นหน้าเนี่ยมันได้มีการสั่นสะเทือนของเสียง แล้วก็เป็นการสะท้อนกับเสียงที่ไวขึ้นดีขึ้นเยี่ยมขึ้นมุดสะพายครับผมเอาล่วง เฮ้ยนี่นี่นี่เขาแถมกระเป๋าด้วยเออเขาแถมกระเป๋าด้วยลืมบอกราคาเลยนะครับราคาตัวนี้เท่ากันนะฮะสองรุ่นนี้ Herman หกร้อยกับแปดร้อย อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เพียงแต่ว่าในซีรีส์ของ แปดร้อย เนี่ยจะเป็นทรง Dreadnought ซึ่งเป็นทรงที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสำหรับกีตาร์ทั่วไปอ่ะกีตาร์ทั่วโลกเนี่ย Dreadnought นี่ถือว่าเป็นทรงแบบโอ้โหมาตรฐานเลยยอดนิยมมาก ส่วนเจ้า หกร้อย เนี่ยจะเป็น จี เอ หรือว่า Grand Auditorium ซึ่งเป็นแบบ Cut Away นะฮะในส่วนของ Dreadnought เนี่ยทางที่จิมโอ้โหเป็นเป็นคนขายกีตาร์ที่จริงใจมาก เขาบอกตรงๆเลยว่าอ่ามันเป็นทรงยอดนิยมก็จริงเนาะแต่ถ้าคนที่เป็นคนรูปร่างแบบว่าตัวเล็กอย่างเงี้ยด้วยความที่ชายเว้าของมันเนี่ยจะไม่เท่ากับ จี เอ หรือว่า Grand Auditorium นะครับผมคนที่ตัวเล็กๆฮะเวลาเล่นไปนานๆเนี่ยอาจจะ รู้สึก เมื่อยนิดนึงแต่ถ้าเป็นไซส์มาตรฐานของชายไทยนะจะกี่นิ้วก็ไม่รู้ละ แล้วปูว่าสบายๆครับผมค่อนค่อนข้างที่จะเข้ามือเข้าตัวเลยล่ะเนี่ยลองฟังเสียงคร่าวๆก่อน ก่อนที่จะไปฟังเสียงกันนั้น ขออนุญาตแวะขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งท่านนะครับผมเสียงบันทึกที่ท่านได้ยินตลอดคลิปการถ่ายทำนี้ มาจากเจ้าไมค์ตัวนี้ครับผม Zoom usb Sum ทู ซึ่งทาง Music Collection ได้ส่งมอบให้น้าปูมาทดลองใช้แล้วดูเหมือนว่าน้าปูจะไม่คืน ขอบคุณ Music Collection นะครับผมสำหรับไมค์ดีๆนะฮะเพื่อให้ทาง channel ของน้าปูเนี่ยได้มีคุณภาพมาตรฐานของเสียงที่ดียิ่งขึ้นอ่ะมาฟังเสียงคร่าวๆกัน Herman Herman guitar กีตาร์แบรนด์ไทย คุณภาพสากล ควบคุมการผลิตโดยพี่ชายใจดีที่ชื่อว่าจิจิมลงคอร์ดผิด หรือว่าจิมอะคูสติกไทยเย่เย่ ไม่น่าสิกาสบรูซ Backside Layer Indian Rosewood นัสเดก็เป็นกระดูกไม่ก็ไอ้กระดูก จะเลอะเทอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ไปไปไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอ่าสเปคที่แบบว่าเป็นทางการจริงๆที่ไม่ได้มั่วแบบที่น้าปูกำลังพูดอยู่ตรงนี้นะฮะยังยังไม่จบแค่นี้นะครับ Herman Guitar ไม่ได้จำหน่ายแค่กีตาร์เท่านั้น วันนี้ทางพี่จิมเนี่ยได้ส่ง accessory อย่างอื่นมาให้น้าปูด้วยเอ้ยต้องบอกก่อนนะว่าชุดนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้แถมไปกับ Herman Guitar นะ แต่เป็น accessory ที่พี่จิมส่งมาให้น้าปูได้ได้ได้ใช้ได้ทดลอง เพราะเห็นว่าน้าปูเป็นคนที่ใช้กีตาร์แล้วไม่ค่อยเช็ดทำความสะอาด บางทีเอามาทำคลิปสอนก็ฝุ่นเกลอะกรังเลย นี่ครับผมเป็นผ้านะครับผมผ้าเนื้อดีเลยนะฮะเวลาที่เราเช็ดเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยไม่เป็นขุยไม่เป็นขุยที่นี้ก็คือว่าเอ้ยมันมันจะไม่แบบ เรียกหลุดติดเนื้อ เนี่ยเวลาเช็ดโอ้โหเช็ดสะอาดเอาไปเช็ดหน้าก็ได้ แต่อย่าเลยมันมันไม่ควรเช็ดแว่นก็ดีเช็ดแว่นเออ ครับผมราคา จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นแบรนด์ของ Herman เลยนะครับน้าปูขึ้นซ้ำให้ดูแล้วกันหรือเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยเอ้ยมีอะไรอีกอ่า D'Addario เอ็กซ์ เอส สายเคลือบรุ่นใหม่ล่าสุดของ D'Addario อ่ะพี่จิมส่งมาให้เช่นเดียวกันนะครับเอาไว้เป็นสายสำรองเนาะมีอะไรอีกที่ทาง Herman Guitar มีจำหน่ายนี่ถุงนี้ถุงนี้ pick Herman อ๋อ พิเศษยังไงอ่ะเปิดดูเลยนะครับขนาดไซส์ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ลักษณะของการดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่าอะไรดีสมมาตรได้ไหมเออสามเหลี่ยมแบบสมมาตรคือหยิบจับขึ้นมาฮะไม่ต้องมาพลิกหาเลยด้านไหนก็ดีดได้ฟัง โอ้โห ยิ่งเล่นกับปิ๊กเสียงยิ่งดีเลย อ่ะฟังเสียงกันเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับน้าปูตีคอร์ดเล่นแบบง่ายๆเลยนะเพื่อให้เพื่อนๆได้มองเห็นภาพชัดๆนะครับผมเวลาที่เราทดสอบกีตาร์เนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องไปเล่นอะไรให้มันยุ่งยากเว้ยคอร์ด G คอร์ดเดียวรู้เรื่อง อ่ะแถมคอร์ด D หน่อย ไปคอร์ด C เล่นลึกๆลึกอีก ทำไมน้าปูถึงบอกว่าให้เล่นง่ายๆ เพราะว่าการเล่นง่ายๆเนี่ยโดยเฉพาะการเล่นแบบคอร์ดที่มันเป็นสายเปิดเนี่ยฮะ ฟังเสียง ฟังหางเสียง ฟังความใสความกระจ่างความเปิดของเสียง ซึ่ง Herman Guitar เนี่ยน้าปูบอกได้เลยว่า เฮ้ย เสียงใสเสียงเปิดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย อ่ะเราลองเล่นแบบ picking ดูนะ โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งเพลินพ่อคุณเอ้ย โคตรเจ๋งอะ <laughs> แล้วสวยสวยมาก คือแบบเห็นตัวจริงใกล้ๆนี่แบบว่า โอ้โห ประทับใจมากเนี่ย หมุด สายสะพายเนี่ย หมุดยึดสายสะพายเนี่ยเป็นสีทอง ลืมบอกไปฮะ ตัวนี้ไม่ได้มีภาคไฟฟ้านะ ในตัวราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ไม่ได้มีภาคไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะติดภาคไฟฟ้าทาง Herman Guitar เนี่ยจะติดเป็นในรุ่นของ Fishman Blend มาให้ ซึ่งเพิ่มอีก สามพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บวก สามพัน เท่าไหร่ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย หมื่นแปดพันเก้าร้อย ได้ภาคไฟฟ้าด้วยนะครับ ผมคิดถูกป่าวถ้าคิดไม่ถูกท้วงนะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะได้รุ่นอื่นๆ ที่ไม่ใช่ Fishman Blend ที่ทาง Herman Guitar จะติดให้เงี้ย เฮ้ย สามารถแจ้งได้นะครับผมทาง Herman Guitar เนี่ยก็จะ ไปสรรหาอยากจะได้แบบว่า ปิกอัพแบบอันละร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย ได้ได้จัดให้ได้ จะเอาจริงเหรอ และแน่นอนครับ Herman Care เช่นเคย เอาไปเล่น สาม วันถ้าไม่พอใจ ไม่ว่าจะไม่พอใจในเรื่องของเสียงรูปทรงเมื่อเอามาจับตัวจริงแล้ว ภายใน สาม วันฮะ แจ้งทาง Herman Guitar เลยนะครับ ส่งแพ็คใส่กล่องกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งกล่องของมันมันอยู่ไหนอะกล่องกล่องกล่อง Herman Guitar เอาหวัง โอ้หาไม่เจอแล้ว โอเค ขึ้นภาพ insert ให้ดู แพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งเคอรี่กลับไปเลย พี่จิมโอนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์คืนไม่มีหักใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าค่าส่งรบกวนนิดนึงนะ ประมาณ สามสี่ร้อย เออออกออกค่าส่งเอง จะให้ออกให้ทุกอย่างก็ใช่เรื่องนะครับ Herman Guitar ครับผม Herman แปดร้อย ตัวนี้อ่ะลองเล่นแบบว่าร้องไปด้วยดู อยู่ดีๆเธอก็บอกว่ามีคนอื่น ไปแล้วโดยไม่มีวี่แวว อะไรเตือนฉันก่อนนี้ เรื่องราวที่ผ่านมาลวงหลอกฉันที่ตายใจ พอเธอไปเธอก็ไปง่ายได้ ไปแบบไม่มีเยื่อใยให้จำ เธอใจร้าย โปรดติดตามเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับบทเพลงเธอใจร้าย by เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอัดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปอัดเลยชอบมากชอบเสียงมาก <laughs> โอเคครับ Herman Guitar Herman แปดร้อย ตรงนี้นะฮะข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นไปก็ต้อง เอ่อไม่ขออภัยแล้วกันแต่ว่าขึ้นลิงก์ให้นะครับสามารถเข้าไปดูสอบถามกันได้นะครับหรือว่าใครอยากจะไปเยือน Herman Guitar นะที่สวนผึ้งราชบุรีไปเลยไปนั่งคุยกับพี่จิมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรแวะไปกินกาแฟฟรีๆก็ได้ <laughs> ถ้าจะทำอย่างนั้นนะ <laughs> โอเคครับ ขอบพระคุณมากที่รับชมและติดตามนะครับข้อมูลใดที่ตกหล่นไปก็อย่างที่บอกนะฮะก็ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะสำหรับ Herman แปดร้อย ตัวนี้ ถามน้าปูสักคำไหมว่าอยากจะส่งคืนไหม ไม่พี่จิม ไม่คืน ยึด โอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับผมลองให้รู้ by น้าปูวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ